ลอง ไม่ได้ถ่ายทีแรกไว้ เพราะว่ากลัวไม่สำเร็จ รถดราก้อนอายนะครับ ลองแหวน เป็นแหวนเลดนะ ไม่ใช่แหวนเลด ลองไปตัวเดียวเอง ประตูมันตก ตัวบนนี่ไม่ใส่นะ ลองแค่ตัวเดียว ปกติถ้าเอาลงมันจะเคลื่อนแล้วก็นั่นแหละ นี่นะ ใช้แม่แรง เอายางมอไซค์มาลองหน่อยก็ดี ค้ำตรงขอบนี่เลยนะ ไม่ต้องค้ำงี้ ค้ำตรงขอบนี่เลย กี้เอานี้วาง สำเร็จนะ สำเร็จ สำเร็จ เลยถ่ายเก็บไว้